สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมโลรถไถซิ่งนะครับ ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถไถอยู่ที่บ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ผมจะพามาดูว่ามีอะไร ของแต่งอะไรบ้างนะครับรถคันนี้ได้13 ปีแล้วครับ มาครับมาดูกัน อะไรที่ผมแต่งครั้งแรกนะครับ อันนี้คือท่อเลยครับ ท่อ ซื้อมา ขึ้นสนิมหมดแล้วครับ จอดครับจอดวันนี้จอดไม่ได้ไปไหน ท่อแล้วก็จะเป็นเสาธงอันนี้นะครับ นี่ ผ้าพีช นี่ครับเสาธง ใส่ผ้าพีช ก็จะมีไฟ LED ด้านหน้านะครับ ไฟนี้ขาดหมดแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ กระจกนาซาข้างละ10 บาทนะครับ มีเสา ค้ำไทเท ที่เรียกอันนี้ ก็เป็นไทเทเหมือนกันนะครับพอดีว่าผมเอา เนี่ยนะครับ ผมเอา น้ำยามาขัดกระจกแล้ว มันไปโดนสีอันนี้มันลอก ผมว่ามันไม่สวยผมก็เลย เอาน้ำยาขัดกระจก ขัดออกหมดเลยครับ ให้เป็นสีเหลืองไปเลยมันจะได้ สวยไปอีกแบบมันก็สวยไปอีกแบบนะครับ มาดูตรงนี้ มีอะไรบ้าง อันนี้ก็เหมือนกันครับผมขัดออก อันนี้ก็ขัดออก อันนั้นด้วย อันนี้ <laughs> ผมเอาเสาธงที่หักแล้วไม่ใช้ผมก็มา ทำเป็น control ใบมีดดันดินหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับบอกว่าขาดหมดแล้วตัวนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ ก็ซื้อมาใส่เหมือนกันครับ นี่คือสวิตช์ไฟ นี่ครับฝากเข้าไปติดตามทีมงานโซมาเวิร์นด้วยนะครับ แต่ ลืมบอกแต่นะครับแต่ ลมไฟฟ้านะครับ12 โวลต์แต่ตอนนี้ไม่ดังแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แถบก็มาติด แบบนี้ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ นี่ครับมาดู คันเกียร์ เนี่ย อันนี้ก็ใส่มานานแล้วครับ นี่ครับ เป็นไฟ ปาตานี่แต่เอามา ปาตานี่สองด้านครับ มาเป็นเปลี่ยนมาแทนไฟเลี้ยว กรอบทะเบียน ไทที อ้าว มิชลินข้างบนก็มีครับ5ตัว มีไฟทั้งหมด แต่2ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มี มาครับมีอะไรบ้าง อนาคตผมว่าจะติดโบคันนี้อยู่ครับ อ้าว อยู่ข้างบน เดนโซ่2อัน แล้วก็เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ วอ แล้วก็มิชลิน2ตัว ใหญ่ๆ17นิ้ว แล้วก็ไฟสปอตไลท์ โอ้ยย้อนแสงนะครับ ขอไป ไฟสปอตไลท์2อัน ครับ นี่ ผ้าพีผมก็เอามาผูก มีไฟปัตตานีอยู่ข้างในด้วยครับ 2อัน นะครับเนี่ย ไฟติดทั้งหมดครับ วอก็ดังปกติ ไฟก็ติด ครับ ภาษาอังกฤษโก้นะมันติดมั่วซั่วไปเลย ติด มั่วไปเลยครับ มันก็นานแล้วครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนผมก็ถอดล้อออกมาทำ เฟืองมันรูด เฟืองข้างรูดนะ เวลาใส่เราใส่ เกียร์โฟมันใส่เกียร์ไม่ได้นะครับ มันล้อหน้าไม่ทำงาน ก็เลยเอาออกพอดีว่าตรงนี้ มันหัก มันรูด เปลี่ยนไปหมด 3,000 กว่าบาทครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รถไถบ้านๆ มันก็สวยอยู่นะครับแล้วแต่คนมองครับ ครับ อนาคตว่าจะติดโบคันนี้อยู่ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ เอาคลิปนี้ก็ จบ เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไมโลรถไถซิ่งด้วยนะครับ ช่องใหม่ครับ ขอบคุณครับ